ที่ให้โอกาสในการมาแบ่งปันวิธีการใช้เครื่องสแกนเนอร์ในวันนี้นะครับ ก็จริงๆปัจจุบันตำแหน่ง Diamond แล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมกลับกล้องก่อนเนาะ อ่ะคราวนี้นะครับจริงๆ เวลาเราจะไปนำเสนอเครื่องอ่าการตั้งสแกนนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะบอกวิธีการนะครับ ในการที่ set up เครื่องยังไงนะครับ วิธีใช้เครื่องยังไงง่าย ๆนะครับ เป็นทีละขั้นตอนเลยนะครับ โอเค เริ่มตั้งแต่เปิดเครื่องเลยแล้วกันนะครับเปิดเครื่องมีปุ่มตรงนี้นะครับ ปุ่มเปิดเครื่องอยู่ตรงนี้เนาะอ่ะ เปิดเครื่องเสร็จปั๊บนะครับ เราก็มาเปิด iPad iPad เนี่ยนะครับ ที่จะใช้ได้นะครับ จะต้องมีการดาวน์โหลด แอปพลิเคชันไว้ก่อนนะครับ อ่าเนี่ยครับแอปพลิเคชันตัวนี้นะครับ S สาม Scanner นะครับ เปิดเข้ามาปั๊บนะครับ คราวนี้วิธีใช้ตอนนี้เขากำลังบอกว่าอ่ากำลัง connect เครื่องนะครับ วิธีการดูเริ่มต้นเลยนะครับพอเข้ามาเนี่ยมันจะมีแถบเครื่องมือทางซ้ายอยู่นี้ถูกไหมครับ เข้ามาที่แถบแรกก่อนเลย นะครับอ่ะแถบแรกแล้วตรงนี้แถบแรกนะครับพอเข้ามาเสร็จปั๊บเนี่ย ตอนนี้พอดีว่าเขา connect กับเครื่องได้แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าพอ connect ได้เนี่ยจะสังเกตตรงนี้นะครับ เขียนว่า connected เห็นไหมครับ connected ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ขึ้นแบบนี้แปลว่าเครื่องยังไม่ถูก sync บลูทูธกับ iPad วิธีการที่เราจะทำให้มัน sync กันได้นะครับ ก็มาสังเกตตรงนี้ ตัวเครื่องของสแกนเนอร์นะครับ ว่าสัญญาณบลูทูธตรงนี้ติดหรือเปล่านะครับ แล้วเราเราก็ลอง refresh ตัวแอปพลิเคชันนั้นอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วจนกว่าสัญญาณ connect จะขึ้นนะครับพอ connect ขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะมีหน้าตานะครับ ให้เห็นว่า จะมีสองส่วนในการให้ calibrate ตรงนี้เขียนว่า dark scan calibrate นะครับ ซึ่ง dark scan calibrate เนี่ยก็คือการสแกนด้วยจุกนะครับปิดจุกไว้ ปิดจุกตัวนี้ไว้ครับ จะเรียกว่า dark scan calibrate หรือว่าการการ เซตเครื่องด้วยจุกนะครับ ซึ่งอันนี้จะต้องทำทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ หนึ่งวันนะครับ ส่วนอีกอันนึงเป็น operator calibrate อันนี้จะต้องทำทุกๆ สิบสี่ วันนะครับ สังเกตง่ายว่าถึงเวลาต้อง calibrate หรือยัง จะขึ้นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้ ถ้าขึ้นตัวหนังสือสีแดงแบบนี้หมดเวลาเราต้อง calibrate นะครับ อันนี้ก็คือจากจากเครื่องตัวนี้ปัจจุบันเนี่ยต้อง calibrate dark scan แต่ operator ยังไม่ต้อง calibrate นะครับ ยังใช้ได้อยู่ภายใน สิบสี่ วันอยู่ วิธีการ calibrate ก็กดเข้าไปตรงนี้เลยครับ dark scan ปึ๊บ แล้วก็ปล่อยให้เครื่องทำงานครับ การทำงานเครื่องเนี่ยง่ายมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการ dark scan ก่อนนะครับ ต้องทำทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอ่ะอย่างตอนนี้ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงเนาะ จะต้องทำอันนี้อีกครั้งหนึ่งอ่ะถ้าถ้าระหว่างนี้ใช้เครื่องจนถึงก่อนบ่ายโมงวันพรุ่งนี้ก็ยังไม่ต้องทำ dark scan ใหม่นะครับ จะต้องทำ dark scan ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ อันนี้ก็เป็นการ calibrate เครื่องเริ่มต้นคร่าวๆนะครับ โอเคพอ calibrate เสร็จเนี่ยเขาก็จะบอกว่า done นะครับจะมีปุ่ม done ตรงนี้เราก็กดได้เลยครับเสร็จแล้ว อ่าพอเสร็จแล้วเห็นไหมครับตัวหนังสือสีแดงๆเมื่อกี้ที่เตือนให้เรา calibrate มันจะกลายเป็นสีฟ้าแล้ว ถ้าทั้งสองส่วนเป็นสีฟ้าแปลว่าเครื่องพร้อมใช้งานนะครับเครื่องพร้อมใช้งาน อ่าเรากลับมาดูที่แถบเครื่องมือทางซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ที่ผมบอกว่าเข้ามาครั้งแรกเราต้องกดแถบเครื่องมืออันแรกก่อนเนาะเพื่อดูว่าเครื่องมีการ sync บลูทูธกับกับตัว iPad เรียบร้อยหรือยังนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วทั้งสองส่วนนี้ต้องเป็นสีฟ้า เป็นสีฟ้าเสร็จแล้วเครื่องพร้อมใช้งานครับพอเครื่องเครื่องเครื่องพร้อมใช้งานเนี่ย เราก็จะมาเข้าที่ตรงปุ่มสแกนนี้นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยเวลาที่เราใช้สแกนเนอร์เวลาเอาสแกนเนอร์ออกไปใช้งานเองเนี่ย เราจะใช้หลักๆอยู่สาม สามปุ่มนี้เท่านั้นเองครับปุ่มแรกเพื่อดูสถานะว่าเครื่องมีการเชื่อมต่อกับ iPad เรียบร้อยหรือยัง สองเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนลูกค้าหรือสแกนใครก็แล้วแต่ให้กดเข้ามาที่แถบเครื่องมือตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนี้คำว่า record ตัวนี้จะใช้เมื่อไหร่ ตัวนี้จะใช้เมื่อเมื่อไหร่ก็ตาม ถ้าเรากดคำว่าสแกนปั๊บนะครับ ผมให้ดูก่อนพอกดเข้ามาที่สแกนเนี่ย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ คือมีรูปบาร์โค้ดขึ้นตรงนี้นะครับแปลว่า พร้อมใช้งานแล้วนะครับพร้อมใช้งานแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่กดเข้ามาตรงเครื่องมือสแกนเนี่ยนะครับ แล้วเมื่อไหร่ที่เราจะต้องใช้คำว่า record ตรงนี้ ตัวเครื่องเองนะครับเขาจะขึ้นขึ้นข้อความมาบอกเลยว่า ก่อนจะใช้งานจะต้องอัปโหลดข้อมูลที่เราสแกนไว้ทั้งหมด ส่งกลับไปที่บริษัทก่อนนะครับเดี๋ยวเขาจะมีขั้นตอนเขาจะมีตัวหนังสือขึ้นมาบอกเองนะครับถ้ามีคำตัวหนังสือขึ้นมาบอกว่า ต้องอัปโหลดข้อมูลที่เคยสแกนคนไว้แล้วเนี่ย เข้าไปที่บริษัทก่อนเครื่องถึงจะใช้ได้เราก็ค่อยมากดแถบเครื่องมือตัวนี้ครับที่ขึ้นว่า record อ่านผมกดให้ดูพอขึ้นมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับนะครับจะเป็นหน้าตาของ เราเคยตรวจใครมาแล้วบ้างนะครับจะเห็นนะครับว่าตรงนี้ record record คือมีการส่งส่งข้อมูลเนี้ยเข้าไปที่บริษัทแล้วส่วนตัวหนังสือสีแดงๆเนี้ยแปลว่าตัวข้อมูลการตรวจตรงนี้ ยังไม่ถูกซิงค์เข้าไปที่บริษัท นะครับซึ่งพอพอสแกนไปถึงจุดหนึ่งอ่ะหลายๆคนเข้าเนี่ยข้อมูลมันเหมือนอาจจะเต็มเท่าไหร่ผมจำตัวเลขเป๊ะๆไม่ได้นะครับแต่ว่าข้อความเนี่ยจะถูกขึ้นมาเตือนเองว่า ต้องอัปโหลดข้อมูลกลับไปก่อน วิธีการอัปโหลดข้อมูลก็ง่ายมากครับเราก็ต่ออินเทอร์เน็ต เอา iPad เครื่องที่ใช้เนี่ยครับต่ออินเทอร์เน็ตก่อนเนาะ พอต่ออินเทอร์เน็ตได้ปั๊บนะครับ ก็กดเครื่องหมาย sync ตรงนี้ กด sync ปุ๊บ แล้วทุกอันกลายเป็นสีเขียว นะครับแล้วตัวหนังสือเตือนแดงๆเนี่ยตัวเลขที่เตือนว่ายังไม่ได้ถูกถูก sync ข้อมูลไป ตัวตัวหนังสือแดงๆตัวนี้หายไปปั๊บเครื่องก็จะใช้งานได้นะครับใช้งานได้เราก็กลับเข้ามาที่สแกนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเคคราวนี้ส่วนต่อไปพอเข้ามาพร้อมสแกนแล้วใช่ไหมครับพร้อมสแกนแล้วสิ่งที่เราต้องมี นี่ครับใบสแกนนะครับต้องมีเพราะว่าสิ่งสำคัญการสแกนได้ต้องใช้บาร์โค้ดตรงนี้ นะครับทุกครั้งที่เครื่องจะ operate ในการสแกนใครก็แล้วแต่จะต้องใช้บาร์โค้ดตรงนี้นะครับหนึ่งบาร์โค้ดใช้ได้หนึ่งคนเท่านั้นนะครับ วิธีการสแกนทำแบบนี้ครับเดี๋ยวผมทำให้ดู วิธีใช้เครื่องนะครับ เวลาพร้อมสแกนพร้อมใช้งานแล้วก็กดตรงนี้ครับสแกนปุ๊บ อ่า แล้วจะขึ้นหน้าตาแบบนี้ขึ้นมาครับเขาจะให้ใส่บาร์โค้ดของใบสแกนบาร์โค้ดของใบสแกนก็คือตรงนี้นะครับก็คือใบนี้ วิธีการใส่ใส่ได้สองวิธีนะครับวิธีแรก ใช้กล้องหลัง iPad ส่องเข้ามาที่แถบบาร์โค้ดได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพอดีมือหนึ่งถือโทรศัพท์อยู่นะครับอ่าผมให้ดูเนี่ย เอากล้องหลัง iPad ส่องเข้ามาที่แถบบาร์โค้ดปุ๊บเห็นไหมครับ แค่นี้เองพอเครื่องมัน detect บาร์โค้ดได้ปั๊บ ตัวเลขของแถบบาร์โค้ดจะถูกขึ้นมาตรงนี้โดยอัตโนมัติเนี่ยครับนี่คือเลขของบาร์โค้ด แต่ถ้าเกิดว่ามันสแกนด้วยกล้องไม่ติดนะฮะ เราสามารถกรอกข้อมูลด้วยมือด้วยเช่นเดียวกันเราก็ดู ดูหมายเลขใต้แถบบาร์โค้ดเนี่ยครับ พิมพ์เข้าไปตรงนี้แทนแทนการใช้กล้องหลังของเครื่อง iPad นะครับอ่ะ พอมีตัวเลขบาร์โค้ดเสร็จเรียบร้อยเราก็เขาก็ถามว่าใช้เลขบาร์โค้ดนี้นะอ่ะใช้ปุ๊บ นะครับ ถ้าเกิดว่าเลขถูกต้องกรอกข้อมูลถูกต้องก็จะมาขึ้นหน้านี้ครับ privacy statement อันนี้แปลว่าการกรอกข้อมูลกรอกบาร์โค้ดเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้นะครับ เราก็มากด agree ตรงนี้นะครับปึ๊บเนี่ยขั้นต่อไปจะมาถึงขั้นตอนนี้ครับเขาจะถามชื่อคนที่จะสแกนหรือชื่อลูกค้าเรา ชื่อนามสกุลอีเมลนะครับสิ่งที่ต้องใส่นะครับสิ่งที่ต้องใส่ คือชื่อกับนามสกุลเห็นนะครับจะมีคำว่า require require คือต้องการข้อมูลนะครับ ชื่อกับนามสกุลต้องการข้อมูล ส่วนอันที่สามอีเมลเนี่ยเป็น option เสริมจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ แต่ถ้าใส่ตรงนี้นะครับ ข้อมูลทุกทุกครั้งที่ถูกสแกนไว้เนี่ยแล้วพอเราอัปโหลดไปแล้วนะครับข้อมูลจะถูกข้อมูลค่าสแกนอ่ะจะถูกส่งไปตามอีเมลนั้นด้วย นะครับแต่การใส่อีเมลเนี่ยเป็น option เสริมนะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้สิ่งสำคัญต้องใส่ชื่อกับนามสกุลนะครับอ่ะสมมติอันนี้ผม จะสแกนตัวเองแล้วกันนะครับผมใส่ชื่อตัวเองเนาะ จะใช้ชื่อชื่อจริงชื่อเล่นได้หมดนะครับแต่ว่าต้องกรอกเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น คนเองคราวนี้ผมใส่อีเมลไว้ด้วยแล้วกัน อีเมลตรงนี้นะครับจะเป็นอีเมลที่ผมบอกว่าพอ ทุกครั้งที่เรา sync ข้อมูลเสร็จเนี่ย ข้อมูลค่าสแกนของครั้งเนี้ย จะถูกส่งไปที่อีเมลที่เรากรอกไว้ด้วยนะครับอ่ะพอกรอกเสร็จใช่ไหมครับก็ next next ปั๊บอ่ะมาถึงหน้านี้นะหน้านี้ครับ เราก็เปิดจุกนะเปิดจุกเครื่องสแกนแล้วนะครับ เอาฝ่ามือวาง อ่ะฝ่ามือวางปุ๊บ วางปั๊บเครื่องจะเริ่มทำงานโดยอัตโนมัตินะครับเห็นไหมครับตอนนี้คือเครื่องทำงานอัตโนมัตินะ แต่ถ้ากรณีที่เครื่องไม่ทำงานอัตโนมัตินะเราสามารถมากดตรงนี้ได้นะครับ เห็นไหมปุ่มเขียวๆเนี่ยจะเขียนว่าอ่า manual start ถ้าเราวางมือลูกค้าไปสักพักหรือมือของเราเองเนี่ยแล้วเครื่องยังไม่ทำงานนะครับ เรามากด manual start ได้ แล้วเครื่องก็จะเริ่มสแกนแบบนี้ เครื่องเริ่มเริ่มสแกนแบบนี้นะครับ แป๊บเดียวครับไม่ถึงหนึ่งนาที อ่าอย่างนี้ผมสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่าที่สแกนได้เนี่ย เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ซึ่งเครื่องก็จะตรงกับตัวเลขหน้าเครื่องตรงนี้ด้วยเห็นไหมครับ ตัวเลขจะตรงกันนะครับพอตรวจอย่างนี้เสร็จปั๊บ เราก็เอาใบเนี่ยครับนะครับใบเนี้ยกรอกข้อมูลค่าสแกนเข้าไปตรงนี้นะครับเราก็เก็บไปเป็นข้อมูลเป็นหลักฐานของลูกค้าได้นะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้เครื่องคร่าวๆนะครับพอใช้เสร็จก็อ่ะก็ปิดจุกไป ถ้าถ้ายังตราบใดที่ยังไม่ปิดจุกเนี่ยตัวเลขตัวนี้จะไม่หายนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ปิดจุกนะอ่ะผมปิดให้ดูปิดจุกปุ๊บตัวเลขจะหายไป เผื่อว่าใครอยากจะถ่ายรูปอะไรเนี้ยอย่าเพิ่งปิดจุกนะครับก็ให้ลูกค้าถ่ายรูปกับค่าตัวนี้บนเครื่องก่อนได้หรือจะถ่ายรูปกับ iPad ได้ด้วยนะครับค่ามันจะตรงกัน แต่ถ้าปิดจุกเครื่องเมื่อไหร่ ค่าหายค่าหายนะครับโอเคเนาะแล้วถ้าเราจะตรวจคนต่อไปก็กด next แค่นี้ครับกด next กด next เสร็จนะครับแล้วก็กดดัน นะครับกดดัน แล้วเนี่ยเห็นไหมครับเขาจะบอกว่าให้ส่งข้อมูลไหมทางอีเมลอ่ะเรากดส่งอีเมลไปก่อน เรียบร้อยนะครับการที่กดส่งอีเมลเมื่อกี้แปลว่าเดี๋ยวค่าที่เมื่อไหร่ที่เราเราต้องเรา sync เนี่ยถ้าเรา sync ข้อมูลตรงนี้นะครับ นะครับผมกดเข้าไปดูดีเห็นไหมครับถ้าจำได้เมื่อกี้ตอนเริ่มต้นเนี่ยมีแถบสีแดงแค่คนเดียวบอกว่ายัง pending อยู่คือไม่ได้ sync ข้อมูลเมื่อกี้ผมสแกนตัวเองเพิ่มเข้าไป ก็จะมีเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งข้อมูล แล้วถ้าผมเอา iPad ตัวนี้ ต่ออินเทอร์เน็ตแล้วผมกด sync ตรงนี้นะครับกด sync นี้ปุ๊บ ค่าที่ผมสแกนเมื่อกี้ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน ของผมเองอ่ะก็จะถูกส่งเข้าไปที่อีเมล ของที่กรอกไว้ด้วยเมื่อกี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นการใช้งานเครื่องสแกนเนอร์คร่าวๆนะครับถ้าเราอยากจะตรวจคนต่อไปก็แค่นี้เองครับกดสแกน แล้วก็มาที่บาร์โค้ดตรงนี้นะครับ ใส่เลขบาร์โค้ดขั้นตอนเดิมครับพอใส่เลขบาร์โค้ดเสร็จปั๊บก็จะให้กรอกชื่อนามสกุล อีเมล option เสริมนะครับอีเมลคือ option เสริมแต่ถ้าใส่ ค่าการสแกนจะถูกส่งไปที่อีเมลนั้นด้วย นะครับหลังจากที่มีการ sync ข้อมูล นะครับโอเคก็วิธีการใช้งานเครื่องคร่าวๆประมาณนี้นะครับไม่ทราบมีใครมีคำถามอะไรไหมครับ มีท่านใดมีคำถามอะไรไหมครับ
พี่เคยกรอกเป็นภาษาไทยอะค่ะคุณโก กรอกชื่อเป็นภาษาไทยก็ได้นะ ได้ไหมคะ
ในเครื่องเหรอครับ หมายถึงใน
กรอกที่
iPad ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็น่าจะได้ครับถ้าถ้า iPad นั้นลงภาษาไทยแต่ผมตั้งแต่ผมใช้มาผมไม่แน่ใจนะอ่ะเดี๋ยวผมขอดู อ๋อได้ได้ครับเป็นภาษาไทยได้ก็ เปลี่ยนเปลี่ยนฟังก์ชันเป็นภาษาไทยเฉยครับโทษทีผมไม่เคยใช้ภาษาไทย <laughs> ได้ได้ครับผมลองแล้วได้ มันได้ครับได้ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองชัวร์ๆเลยนะแป๊บนึง จะได้รู้เลยครับว่าใช้ได้หรือไม่ได้เนาะ เดี๋ยวผมต้องเอาบาร์โค้ดอีกใบหนึ่งก่อนแป๊บนึงนะครับ เพราะว่าบาร์โค้ดหนึ่งมันใช้ได้ครั้งเดียวนะครับ จะต้องเอาอีกหนึ่งบาร์โค้ด ดีครับ ขอบคุณพี่สุมากเลย เป็นคำถามที่ดีครับ อ่าเดี๋ยวผมเปิดกล้องสแกนอันต่อไปให้ดูอีกทีหนึ่งก่อนเนาะ อ่าอันนี้บาร์โค้ดใบใหม่นะครับ เดี๋ยวผมเอา iPad สแกนปุ๊บอ่า โอเคครับ เดี๋ยวผมลองกรอกดูอีกอันหนึ่งเนาะว่าจะเป็นภาษาไทยได้ไหม อ่าได้จริงๆด้วยครับโอเค <laughs> ได้ได้ได้จริงๆด้วยโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ ปกติไม่เคยใช้ภาษาไทยเลยโอเคขอบคุณพี่สุครับกรอกเป็นภาษาไทยได้ด้วยโอเคครับ มีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับ ใครมีคำถามอื่นเพิ่มเติมไหมครับการใช้ Scanner
คุณโกลอง ลองแชร์ว่าก่อนที่เราจะตรวจเขาเนี่ย เราควรจะเล่าเรื่องเครื่อง คร่าวๆยังไง ให้มันดูน่าเชื่อถือครับ
อ๋อโอเคเวลาที่ปกติเวลาจะตรวจ Scanner นะครับผมก็จะให้ข้อมูล ให้ข้อมูลเป็น สามส่วนหลักๆเนาะเอาก่อนตรวจให้สองส่วนครับส่วนที่หนึ่งก็คืออธิบายเขาก่อนว่าสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรตรวจแล้วสำคัญกับร่างกายเขายังไงบ้างนะครับก็เคยพูดในเรื่องของการทำ เอ โอ หลายๆครั้งแล้วนะครับอันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดเพิ่มแล้วกันเนาะก็แค่บอกว่าอ่ะอนุมูลอิสระเป็นตัวที่ไม่ดีทำร้ายร่างกายนะครับนี่คร่าวๆเนาะ ส่วนสารต้านเป็นตัวที่ปกป้องร่างกายวันนี้ที่เราจะตรวจกันก็คือตรวจหา ระดับสารต้านอนุมูลอิสระหรือโรคภูมิต้านทานโรคความเสื่อม หรือพูดให้ใจง่ายคือภูมิต้านทานมะเร็ง นะครับ แล้วก็ส่วนที่สองก็จะอธิบายเขาต่อว่าแล้วเครื่องตัวนี้น่าเชื่อถือยังไงบ้างนะครับ keyword ที่ผมจะใช้เสมอว่าเครื่องตัวนี้ เป็นเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ที่ได้รางวัลโนเบลสาขาฟิสิกส์ เป็นเครื่องแรกและเครื่องเดียวในโลกตอนนี้ที่ตรวจได้โดยไม่ต้องเจาะเลือดนะครับได้ผลเหมือนกัน ได้การยอมรับจากวงการวิทยาศาสตร์และวงการแพทย์ทั่วโลกแล้ว แล้วก็ได้ใบ cert จากศิริราชด้วยนะครับว่าได้ผลแม่นยำเทียบเท่าการเจาะเลือดนะผมก็จะเล่าไปนี้เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้กับเครื่องตัวนี้นะครับแล้วก็บอกเขาคร่าวๆว่าตรวจออกมาค่าจะแบ่งเป็นตัวเลขพร้อมแถบสีกำกับ หนึ่งหมื่น สีแดงสี สองหมื่น สีส้ม สามหมื่น สีเหลือง สี่หมื่น สีเขียว ห้าหมื่น สีฟ้า นะครับค่าที่ดีขั้นต่ำควรจะเกิน ห้าหมื่น ขึ้นไป ก็จะเล่าคร่าวๆประมาณนี้นะครับบอกว่าอนุมูลอิสระสารต้านอนุมูลอิสระคืออะไรตรวจแล้ววันนี้เขาจะรู้อะไรนะครับ สองเครื่องมันดีมันน่าเชื่อถือยังไงบ้าง เหตุผลเพราะว่าเราต้องบอกด้วยว่าเครื่องมันน่าเชื่อถือยังไงเพราะคนส่วนใหญ่ครับเขาจะชอบคิดว่า เครื่องตัวนี้เอาเครื่องของบริษัทคุณนี่คุณก็เอามาตรวจคน ตั้งค่าให้ได้ค่าค่าน้อยๆเพื่อจะได้ขายของหรือเปล่า นะครับประมาณนี้นะครับเขาก็จะผมก็จะบอกไปก่อนว่ามันน่าเชื่อถือยังไงนะครับเพื่อป้องกันข้อโต้แย้งตรงนี้ไปก่อน นะครับ สามก็บอกเขาว่าเออแล้วตรวจมาค่าจะเป็นยังไง บอกก่อนตรวจนะครับบอกว่าค่าที่อ่านค่ามาได้จะเป็นตัวเลขพร้อมแถบสีขั้นต่ำควรจะเกินห้าหมื่น ยิ่งมากยิ่งดียิ่งน้อยยิ่งเสี่ยงนะครับแล้วก็ตรวจ ตรวจออกมาได้ค่าเท่าไหร่ก็ค่อยประเมินผลต่อนะครับก็ประมาณนี้อย่างเมื่อกี้ อันนี้ที่เล่าตอนนี้คือขั้นตอนการ ก่อนตรวจเนาะก่อนการใช้เครื่องเมื่อกี้นะครับพอใช้เครื่องเสร็จตรวจได้ค่าของลูกค้ามาแล้วเราก็ค่อยแนะนำวิธีการเพิ่มค่าให้ลูกค้าอีกทีหนึ่งแล้วก็ปิดการขายอาหารเสริมต่อครับก็ประมาณนี้
โอเค สุดยอดครับ อ่าฮะก็หวังว่าทุกคนได้ ได้วิธีการนะครับในการตั้งเครื่องแล้วก็วิธีการเปิด อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเครื่องนะครับคร่าวๆก็เดี๋ยว อ่า แป๊บนึงนะครับ